ครับสวัสดีครับมื้อนี้เสาร์วันพุธที่สามนะครับสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ มื้อนี้ผมนครตะลอนวัวนะครับพาพี่น้องมาเบิงตลาดวัว อยู่ที่อำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มีทุกวันพุธครับมื้อนี้เช้าเมื่อคืนก็ฝนตกครับแต่ว่าเช้านี่ฝนบ่ตกนะครับ นะครับตลาดก็เอาแฉะจักหน่อยนะครับมื้อนี้งัวเขา อ่าหลายพอสมควรนะครับผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไปจนหมดทุกตัวนะครับเด้อที่มีเจ้าของอยู่นำนะครับ ยกเว้นผู้บ่มีเจ้าของหรือผู้บ่อยากออกคลิปครับก็บ่ได้ถ่ายเพิ่นนะครับ แต่ผู้ใดสิ ออกคลิปถ่ายหมดครับบ่ว่างัวชนิดใดนะครับ เอาสิพาพี่น้องเบิ่งตัวแรกนะครับเด้ออยู่ใกล้ๆนี่ เอาอยู่ใกล้ๆนะครับเป็นของเอ่อ ห้อยแหวงบ่ เนาะ แล้วห้อยแหวงตัวใดก่อน อืมนี่บ่ครับบ่ แม่สาวบ่ครับ
แล้วนี่แม่สาวพร้อมสิทับแล้วครับ
อืมแม่สาวเปิดเท่าไหร่ครับแม่สาว
เปิดไว้อันสามหมื่นเอ็ดครับ
สะ สามหมื่นเจ็ดเนาะครับเนาะสูง
สามหมื่นเอ็ดสามหมื่นเอ็ด
โอ้สามหมื่นเอ็ดสามหมื่นหนึ่งพัน
พันครับ
อืมสูงเท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
สูงร้อยสี่หรอครับ
ร้อยสี่สิบอืมร่ำตัวยาวเด้อครับเด้อ เอาสีข้าวเปลือกเนาะ
ครับครับ
อืมสีข้าวเปลือกเอาหูสันๆนะครับถือว่าคล่องแคล่วว่องไวสมบูรณ์แหละครับแม่นี่เด้อพร้อมจะผสมเนาะยายแหวงเนาะ
ครับ
อืมพร้อมจะนั่นนั่นเอาแล้วแล้วบอลเป็นสัตว์หรือเปล่า <laughs> โอ้ยพอมันเป็นสัตว์เราเอาสีดีเด้อเอาสามหมื่นเอ็ดนะครับเด้อ
ครับ
เครื่องแดงอมดำนี่แหละครับเอาฟางหางยาวเอาถือว่าสมบูรณ์แล้วครับ เอาสามหมื่นเอ็ดเด้อครับแม่สาวแม่นี่เด้อเอาบ่มีตำหนิหยังดอกเนาะยายแหวง
ตอนนี้บ่มีครับบ่มีนุ่มดีขาดี
อืมไม่มีเลยครับอืมบัดนี้แม่นี่แม่ลูกบ่
แม่นี่แม่นี่แม่ลูกครับ
ใส่ลูกครับนี่บ่
ห้าสิบสามครับนี่นี่นี่ลูกลูกตัวเมียนี่ครับ
โอ้นี่บ่ลูกเพิ่นนี่บ่ โอ้เป็นลูกตัวเมีย
ครับครับ
อืมลูกตัวเมียหาสิบสามนะครับเด้อเป็นลูกแรกเพิ่นบ่ครับบ่
ครับเป็นลูกที่สองครับ
โอ้เป็นลูกที่สองนะครับอันนี้ก็สูงเท่าไหร่ยายแหวง
ตัวนี้น่าจะสูงร้อยสี่อยู่ครับ
ร้อยสี่สิบเนาะเอาโครงสร้างเพิ่นดีอยู่เด้อเอาเป็นลูกสาวลูกตัวที่สองเนาะ
ครับ
อืมลูกตัวที่สองแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ ต้องนมดีเลยครับเด้อเอาถือว่าอันนี้เป็นสีหยังไงแหวงเขาเอิ้น สี
สีเอ็นมันก็ออกว่าสีสีกับเปียก
สีข้าวเปียกนะเนาะสีนวล
เออสีนวล
สีกับไรมันออกผสมผสมกันบางเที่ยก็จะเป็น มุมบักตาลเอาอันนี้นี่ลูกสาวเด้อ แต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่อยู่ที่ลูกนะครับนี่นี่นี่ไปหาแม่ดู ไปหาแม่ดูลูกตัวที่สองนี่สมบูรณ์เป็นลูกสาวเด้อสีแดงเลยเด้อหัวโล้นบ่ครับ โอ้ยังยังยังเขายังมีอยู่เอา นี่นี่ลูกเพิ่นเอาอยู่ที่ลูกนะครับเด้อเอา นี่ลูกเพิ่นสูงประมาณจักเม็ดสิบห้าละละลำตัวยาวดีเด้อเป็นลูกสาวนะครับนี่แม่เพิ่นเด้อเอาแม่เพิ่น นะครับบ่มีตำหนิหยังเครื่องแดงอมดำคือกันครับแม่นี่เด้อ <laughs>
พันหนึ่งก็ซื้อ
แม่ อ๋อพ่อใหญ่กา พ่อใหญ่กาคือให้แท้มื้อนี่ <laughs> เอาเปิดมาเท่าไหร่ครับยายแหวง โอ้หาหมื่นสามนะครับเด้อแม่ลูกเด้อเอา เมื่อไหร่บ่ครับ
ลูกตัวเมียครับครับครับเบิ้ล
โอ้เมื่อไหร่ครับ ยายแหวงผมขอเบอร์โทรจักหน่อยนะ ศูนย์เท่าไหร่ยายแหวงเบอร์
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
ครับ
เอา พ่อแหวงเด้อเบิ่งเสี่ยวแบนออกจักหน่อยนะนี่ เอาแบนออกนี่นี่ ยายแหวงเบ้ยมาดีนะครับเด้อ
ครับครับ
พี่น้องก็ได้งัวโทรมาเลยเบอร์นี่แหละอยู่ใต้คลิปเด้อ
ครับ
เอาสวยๆนี่แม่สาวเอาพ่อผสมมาละขอบคุณหลายครับ แม่เขาขาวลูกของผู้ใดเนาะยายแหวง
เขากับผู้ใด
ยายเทพของยายเทพบ่ ขาวขาวของไผ่เนาะครับนี่ นี่บ่ เอามาครับเอา หางัวขาวบ่กันนะมื้อนี้
อ่ะ
หางัวขาวบ่กันนะนี่
เขาอ่ะกันนั่นคือเก่าอ่ะนะ
เออ ลูกตัวเมียบ่ครับบ่
เจ้าบาทไหนกันนะ
ลูกตัวเมียบ่
ฮะ
ลูกตัวเมียบ่
ลูกตัวเมียครับผม
อืมลูกตัวเมียลูกตัวที่สองเพิ่นบ่ครับ
ลูกแรกครับ
ผมลูกแรกเพิ่น
ครับผม
เปิดเท่าบาทครับแม่ลูกนี่
เปิดสามสิบเจ็ดครับ
สามหมื่นเจ็ด
ครับผม
ราคาเบาๆ
อืมหาเราเปล่า
สามหมื่นเจ็ดเด้อเป็นลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับผม
ลูกสาวอย่างดี
ครับลูกสาว
ลูกขาวแม่ขาว
ครับผม
อืมลูกแรก
ลูกแรก
ประมาณจักสามเดือนได้บ่
ได้อยู่ครับ
อืมสามเดือนเด้อแม่ลูกแรกครับเอาถือว่ายังสมบูรณ์อยู่เด้อ
ครับผม
เอาเป็นบามั่นขาวเนาะ
ครับผม
เนาะเป็นบามั่นเนาะ
ครับครับเป็นว่ามันขาว
เอาหูสันๆเนี่ยบามั่นขาวแข้งขาบ่มีตำหนินะครับเนาะ
มันขาว บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเด้อเอาสีขาวติดแสงแดดจนเหลื่อมตาเนาะ
ครับผม
เอาบันท้ายเพิ่น ถือว่าแข้งขาดีเลยครับแม่นี่เด้อ
ดีดีครับ
เอาดีเด้อเบื้องแล้วนะครับถือว่าสวดทรงดีอยู่ นะครับเป็นลูกแรก นี่ครับเอาเบิ้งบันท้ายเพิ่นจักหน่อยก็ได้เนาะ
หาบางไทยมันหัว
สูงประมาณเท่าไหร่เนาะแม่นี่ร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสามสิบบ่แม่นี่
ไปโอ้ยร้อยสามสิบอยู่หรอก
ร้อยสามสิบขึ้นเนาะ
ครับผมสามสิบสอง
เอาถือว่าสมบูรณ์อยู่หรอกนะครับเป็นลูกแรกเพิ่นเด้อเป็นลูกสาวนะครับเด้อเด้อ
ลูกสาวลูกสาว
สามหมื่นเจ็ด
ครับผมต่ออะไร
สามหมื่นเจ็ดต่อได้อีก
ครับผม
อืมเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
ห้อยโลมันจังไหมมัน
โอ้หอยโลบ่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเบิ่งเห็นมันเนาะบัดนี้
เห็นบ่
ตัวหนังสืออันบักลายๆคือเก่าเด้อบ่
คือเก่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่อยู่
โอ้ยเปลี่ยน
อืม
เบอร์ใดเนาะบัดนี้ ตัวใต้หรือตัวเทิง
ตัวถึงนั่นแหละ
ไม่หันไม่หันไม่
หันเบิ่งนะเบิ่งนะ
เออหันทั้งพี่
โอ้ผมก็ได้ งามงัวพอเลี้ยง
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
หนึ่งอย่างน้อบัดนี้มันไปไล่เด้อ
มันลายเนาะ
อ่า หนึ่งหนึ่งเก้าห้า
ครับ
เก้าหนึ่งแปดสี่เอา
อ่า ครับผม
พ่อใหญ่โลกบ้านเชียงใหม่เนาะ
ไปลง ครับผม
เอาสิเบิ่งอันเก่าเด้ออันเก่ามีอยู่ดอกเพราะว่า
ครับผม ครับครับเออเบิ่งกันเก่า
ไม่เขียนไม่นะเขียนนี่ยังขึ้นไล่ทำไทยจนบ่เห็นเด้อ
<laughs> ลืมลืมเหมือนนี่เขียนอยู่
เอา เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเด้อพ่อใหญ่โลบ้านเชียงใหม่นี่แหละเด้อ
ครับใช่ไหมครับผมอืม
เอาสามหมื่นเจ็ดครับแม่นี่เด้อนี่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 กำลังสูบยาอยู่นี่ล่ะ
ครับผม งามงาม ครับผม
โอ้ยเขียนเบอร์ไหม
จะเขียนไหมเขียนไหมวันน่ะ
เขียนไม่เด้อ
ครับผม
จำบ่ได้เลยบ่
ครับ
อ้าวขอบคุณหลายครับ
ครับผมครับผม ตัวโทรมารวดครับ กินน้ำจับจับอยู่มันของปลอมน่ะของแท้
ของแท้เลย
ของแท้
กินนมจับจับอยู่นี่แหละที่
ครับผม
อ๋อผมมาทางผีก่อนเอาเอาเอา ผูกใส่ลมห่มเพิ่นบ่ได้นี่ ห่มเพิ่นที่พังเลยผูกใส่ห่มเพิ่น เอามาเบิ่งทางขี่กันนะครับเบิ่งกันหน้านี่แม่ แม่สาวบ่ครับเนาะ ใส่ ผู้ใดเราครับเจ้าของอยู่นี่ที่เบิ่งทางโน้นโอ้นี่บ่ เปิดจักบาทครับนี่
เปิดเศร้าแปด
เก้าแปดเถิกแม่นบ่นี่
เถอะเถอะ
อืมเถิกเศร้าแปดคือสมบูรณ์ดีแต่ <laughs> หนาตันเด้อนี่สูงร้อยเท่าใดครับสามสิบได้บ่นี่ ได้ดอกเนาะร้อยสามสิบฮะ
ที่ได้อยู่
ร้อยสามสิบบวกได้ดอกนะครับเอา สีนวลเด้อแม่โอ้ยบ่แม่แม่เถิกหน่อยสีนวล โอ้ยหัวโล้นบ่ครับบ่โอ้ยคือเชื่องดีแท้ <laughs> โอ้หน้าตาเพิ่นรูปหล่อได้นี่เนาะ เอาหูเสมอป่าเด้อครับเด้อเอาแข้งขาบ่มีตำหนิดอก อันนี้เป็นสีกาบไหลสีนวลเนาะสีก็เปลือกก็บ่แม่นเนาะ
แม่สีนวล
สีนวลสีนวลบันทายม้วนหนึ่งขึงนะครับเด้อ
สามเก้า
พุ่นน่ะบันทายม้วนหนึ่งขึงเลยถือว่าสายขุนได้เนาะ อืมไงเด้อพอพันก็ได้มั้งพอพันคุ้มฝูงเนาะ อืมเอา สามหมื่นเท่าไรก็ครับ
เศร้าเจ็ด
โอ้พอหอดสามหมื่นเนาะ สองหมื่นเจ็ดเด้อครับเด้อนี่สองหมื่นเจ็ดเอา
แล้วลูกน้อง
สองหมื่นเจ็ด
ลูกน้องคัดออก
ตัวนั้นแม่นบ่ครับ
แม่เนี่ย
โอ้ตัวนี้เปิดเท่าไรครับนี่
เจ๊กะ
ฮะ
ไปเบิ่งกันแม่น่ะเปิดตัวไหนนั่นแม่นั่นสามเก้า
สามเก้าครับบ่ เพิ่นได้ลูกเราไปนี่
บ่ครับว่าสาว
โอ้เป็นงัวสาวสามหมื่นเก้าเลยครับเด้อ ตัวนี้ก็ที่ร้อย สี่สิบได้แล้วเนาะ ร้อยสี่สิบเด้อ สี
สีบด
สีโบดสีขาวโอ้สีโบดเด้อเนาะ
บด
เอาโบดเด้อสีโบดครับแม่นี่เด้อร้อยสี่สิบ อืมเครื่องดำครับเครื่องดำโค่นหางไงหางดำเอา อืมขอบหูดำนี่ละเอาถือว่าได้เครื่องโบดละเอานี่หน้าตาเด้อ แข้งขาดีอยู่ครับ โมมีตำหนิเด้อแข้งขาบ่โถบ่ถอนเนาะ บ่ถอนเด้ออ่างทองกันใหญ่อยู่ครับเด้อ <laughs> เอาถือว่าสมบูรณ์บันไทยหมดหนึ่งขึงเลยเอา แม่สาวด้วยครับเด้อความผสมลงไปครับ
ยังครับ
ใกล้ที่ได้ผสมไป
ขึ้นแล้วหวานเขาจะมัน
โอ้แสดงว่าใกล้ที่ได้ผสมแล้ว
โอ้ยพร้อมแล้วอีกวันที่
อืมพร้อมพร้อมจะผสมเด้อใกล้ที่ได้ผสมแล้วเอา
วันที่สามไหม
สามหมื่นเก้าเนาะ อันเดียวกันบ่ เอาเบอร์โทรเบอร์ใดครับบัดนี้
โอ้ย
<laughs> ศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดห้าสี่ แปดสี่สองหนึ่ง โอ้แปดสี่สองหก อ้าวถูกต้องเด้อ บ่ผิดเนาะ อ้าวไม่ผิดไม่ผิด อืมบ่ผิด พี่เจ้าของนั่งอยู่พี่ครับเด้อ ทั้งสองเป็นบ่ครับนี่
ครับครับ
อืม
สองนี่เสียใหญ่ทั้งสองแล้วเนี่ยแล้วลูกพี่
อืมทั้งสอง <laughs> ห้อยหยังได้ครับนี่ห้อยหยังได้นี่
ห้อยนิ้วห้อยนิ้ว
ห้อยงิ้วนี่อันนี้ห้อยหยังครับนี่
ห้อยสาย
มา <laughs> มา นำกันมาจากบ้านใดครับนี่
มันน้องเมฆ
บ้านน้องเมฆอำเภอ
โอเส
โอ้เสลภูมิจังหวัดเลยเด้อครับเด้อเอาพี่น้อยยังได้เด้อ เถิกน้อยนะครับนี่เด้อนี่สองหมื่นเจ็ด แม่สาวพร้อมผสมสามหมื่นเก้าครับต่อรองได้เนาะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับเด้อ <laughs> แม่แดงๆกลางโฮมอยู่นี่ของไผ่เนาะครับนี่ ของท่านบ่ กลางโฮมอยู่นี่แม่ เออคือเอาเปรียบหมู่แต่กลางโฮมอยู่นี่ไอ้ปอก ของผู้ใดครับ มีเจ้าของบ่ของ ของไอ้ปื้อบ่ นี่แม่ ฮะ งัวตัวอยู่ในในโฮมนี่แม่ ของท่านของท่านของท่านบ่ เอาเปิดจักบาท ของผู้ใด
สามเจ็ดห้าร้อยครับ
ของสามเจ็ดห้าร้อยบ่นี่บ่
ครับ
เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้ว
ฮะ
เพิ่นได้ลูกจักตัว
ท้องว่างครับ
ท้องว่างบ่
ครับ
ออกบ่ออกออกอยู่ไหมผมถาม ออกว่าผมถามอ่ะ ว่า <laughs> โอ้ยนี่แหละ เออ เจ้าของกันนำหมดเลยครับนี่เด้อ โอ้ โอ้ยแม่ลูกบ่
บ่บ่ครับบ่
เอาบ่มาใส่ใส่ท่านี่
อืม
นะครับเอาแม่กลางโฮมนี่เลยครับเด้อนี่
บ่แม่น
กลางโฮมนี่เอาเปรียบโมอยู่กลางโฮมผู้เดียว <laughs> เปิดจักบาทครับแม่นี่
แต่สามเจ็ดห้าร้อย
อืมได้ลูกเดียวบ่ครับบ่
เพราะท้องว่างโอ้สมมุติแม่สาวครับ
โอ้เป็นแม่สาวบ่ เหมือนว่าแม่สาวเลยครับเด้อท้องว่างอยู่เอา นะครับ สูงร้อยเท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบได้บ่
ร้อยสี่สิบได้
ร้อยสี่สิบขึ้นเด้อเอาถือว่าเงินนางเพิ่นดีเด้อ
เป็นลำปีเขาแต่เศร้า
อืมเพิ่นเป็นห้องก็เศร้า
เป็นปีที่แล้วเป็นปีที่แล้ว
โอ้ปีที่แล้ว
ครับเศร้าแล้วหายแล้ว
เดียวบ่เห็นได้นี่
แม่น
มันหายหมดแล้วเด้ตุ่มมัน
หายแล้วนี่แหละมันได้ดี
อืมมี
เพราะว่ามันมี
มีภูมิต้านทาน
ภูมิต้านทาน
ซ้ำเป็นโควิด
ครับ
<laughs> เป็นลำปีใต้ปีไก่ได้ครับหายแล้วบ่เห็นจักตุ่มนี่เด้อเอาถือว่ามีภูมิต้านทานแล้วเด้อสูงร้อยสี่สิบบวกถือว่านั่นแข้งถือว่าสูงแข้งขาใหญ่ดีครับยาวเด้อแม่นี่เด้อ
ครับ
เอาหูขอบหูดำเนาะ
ครับ
คอดำนี่เอาโบดแล้วครับแม่โบดเด้อ เอานี่ครับอืมเอาหูยาวเสมอปากนะครับเด้อ เอาถือว่าแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
บ่ว่า
เอาลำตัวเพิ่นก็ดีเด้อเนื้อหนังเพิ่นแน่นดีครับเป็นแม่สาวเด้อพร้อมผสมนะครับเนาะ
ครับความ
อืมพร้อมผสมโค่นหางไงครับเครื่องเครื่องดำเด้อ
เครื่องดำ
เครื่องดำครับเครื่องดำถือว่าโบดแล้วเอา หางยาวครับหางยาว เอาแม่นี่เอานี่นี่ลำตัวยาวดีอยู่ครับ เอาถือว่าสมบูรณ์แม่สาวพร้อมผสมนะครับเด้อเอาพี่น้อยอยากได้นะครับ เปิดไว้ที่
สามสิบเจ็ดห้าร้อย
สามสิบเจ็ดห้าร้อยนะครับอืมติดแสงแดดดีๆละ
ครับ
สามสิบเจ็ดห้าร้อยเอาพี่น้อยอยากได้โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สามเก้าสามสอง
สามเก้าสามสอง
แปดแปดสี่
แปดแปดสี่
ครับ
โอ้นะครับ ห้อยยังครับนี่
ห้อยสอท่อครับ
ห้อยสอท่อเดี๋ยวเด้อ ผมเคยทายนะมีเลย
เหมือนโป้ง
โอ้ห้อยสอท่อ
ครับ
ห้อยสอท่อบ้านปุ้ง
ครับ
อืมตำบลบุ้งเลิศ
ครับ
อำเภอเมื่อยบดี
เนี่ยครับ
อืมจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อ
ครับ
<laughs> เอาเอาเอาแต่ว่าบ่เห็นกันดอกใส่หมวกใส่แม่นเนี่ยเอาจำบุคลิกเอาจำเสียงเอา
ตามนั้นครับ ครับ ครับ
เอาขอบคุณหลายครับเบอร์อยู่ใต้คลิปโทรมาเงี้ยป๊อก
ครับผม
เมื่อนั้นเอาให้ข้าก็กาแฟเราบ่เห็นมาทายคุ้ยให้
โอ้ลืมเลยมื้อนั้น
เออลืมเลยนะ
ใส่มือใดง่วยใส่บัดนี้ มาบ่เนี่ยไม่ป้องนี่มั้ย
เดี๋ยวนะผมผมผมร่วมร่วมกัน
มีมี โอ้
ผมพ่อมา
เออเอาเอา อ่าเอา มาทางกัมพีดอก กำลังต่อรองกันอยู่ว่างครับกำลังเบิ่งกัน กำลังชมกันอยู่เด้อ กำลังเบิ่งกันอยู่ครับ
แม่ลูก
โอ้แม่ลูกของท่านบ่ โอ้ตัวนี้กับตัวพุ่น
แม่ลูกมัน
เอาเพิ่นต่อกันยนบ่นี่เอาเพิ่นเบิ่งก่อน มาน้ำกันบ่ ฮะ อันนี้เปิดเท่าไหร่ล่ะ ของเพิ่นนี่บ่
เท่าไหร่ก็ว่า เจ็ดสิบห้า
โอ้อันนี้เจ็ดหมื่นห้า อืมเจ็ดหมื่นห้าเนาะ ลูกผู้ใดครับ ลูกสาว ลูกสาวอย่างดีเด้อ เค เคหกแปดเด้อครับเด้อ เป็นลูกสาวมีใบเกิดเด้อเป็นลูกสาว โอ้นี่ใบเกิดเพิ่นเด้อครับเด้อเคหกแปดนี่ ไอยืนเฮี้ยงแม่อยู่นี่แหละนี่นี่นี่เคหกแปด นี่เคหกแปดเป็นใบเกิดเพิ่นครับนี่เป็นใบเกิดเพิ่น อ้าว อ่า อ่า เค เอฟ หกแปดเอา เป็นลูกตัวที่สองคนบ่ครับบ่ โอ้ลูกที่สอง เค หกแปดเป็นลูกสาวนะครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์ละมียี่ห้อละ เค หกแปดเด้อครับอันนี้เป็นแม่เพิ่นเด้อ อ่าสีสีม่วงบักตาลนี่เนาะครับเนาะ สีม่วงบักตาลสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่นนี่ ร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบขึ้นได้อยู่ดอก ร้อยสี่สิบเด้อคอดำเด้อครับแล้วขอบหูดำนี่แหละเอา นะครับเอาเต้านมดีเด้อเห็นลูกกำลังกินนมครับลูกเพิ่นนี่เคหกแปดเด้อหางยาวครับแม่นี่เด้อ เอาถือว่าหางยาวลากดินเครื่องดำนะครับเด้อเครื่องดำเอา ใช่เพิ่น อืมถือว่า แม่ลูกสองครับเอายังสมบูรณ์อยู่ แม่ลูกสองนี่ลูกเข้มหกแปด
แปดเนี่ยเป็นที่
ลูกสาวเพิ่นเด้อลูกสาวเพิ่นสีแดงๆนี่ล่ะนี่ครับด้านหน้าเพิ่นเด้อด้านหน้าเพิ่น เปิดเท่าใดก็ครับ
ตัวนี้อยากเก็ตหาตัว
เจ็ดหมื่นห้าเนาะเจ็ดหมื่นห้าได้ครับเด้อแม่ลูกลูกเข้มหกแปดเจ็ดหมื่นห้าลูกตัวที่สองท้องว่างเนาะครับเนาะ
ท้องมันสมแล้วบ่
ท้องว่างบ่
บ่ได้ถาม
ท้องว่างบ่ คือสิว่างเนาะท้องเนาะ
คิดว่า
คิดว่าว่างเนาะเอาท้องว่างท้องว่างเด้อ ท้องว่างแต่ว่าลูกเพิ่นเป็นเคหกแปดเนาะเจ็ดหมื่นห้าครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับเด้อเบอร์โทรเอา ตัวนั้นตัวนั้นตัวใดก็แปดหมื่นห้าบ่
แปดห้า
แปดหมื่น
นั่นเราก็จำ
คนต่อรองกัน
จะเลี้ยง มันเห็นตัวเห็นนี่แล้วไงใครก็ต้องซื้อมัน
แปดที่ห้าครับเพิ่นเศร้าต่อรองแล้วบ่ ลูกสาวด้วยครับเด้อลูกสาวด้วยแปดหมื่นห้าเป็นลูกลูกที่สองหรือลูกแรกครับ
ลูกลูกแรก
มันเป็นลูกแรกของเพิ่นน้องแม่นี่เนาะเพิ่นสูงเท่าใดครับร้อย
มันจะร้อยห้าสิบอยู่
ร้อยห้าสิบเนาะ
ร้อยห้าสิบบวกอยู่
ร้อยห้าสิบบวกเด้อเอาโค้งสร้างใหญ่ดีเด้อแข้งขาเงา เอาลูกเดียวครับเครื่องดำเด้อเครื่องดำหางเงาครับนี่เด้อลูกลูกสาวเพิ่นเด้อครับนี่เด้อลูกสาวเพิ่น เอาลูกสาวเพิ่นนี่นี่นี่ลูกสาวเพิ่น โอ้หูเงาสวยตัวนี้ ลูกสาวไปหาแม่กันนะ <laughs> โอ้หัวโล้นบ่นี่ อ่าสิสิออกเขาอีกดอกเนาะเพิ่นยังหน่อยอยู่ หน้าตาสวยครับอันนี้แม่เพิ่นเด้อ
เข้าสี่เดือน
โอ้ที่เขาสี่เดือน นี่ครับเอาเนื้อหนังอ่างท้องแม่เพิ่นเด้อถือว่าสูงเด้อเต่านมดีเนาะสี่หัวเด้อ เอาถือว่าได้
น้อย
ที่ใส่ครับ โอ้เลี้ยวบ่เห็นมันน้อย
เออสั้นนี่ก็ว่าแต่มันไม่อย่างนั้นเนาะ
บ่ครับ
ทิ้งวันหนึ่งนี่
แม่ลูกมันบ่กินคือเก่า <laughs> มันกินนมไงเดี๋ยวบ่เห็นหรอกครับน้อยๆนึงเด้อมันนมจริงน้อยๆจริงเดียวครับนี่แค่ขาบ่มีตำหนิเด้อนี่โอ้หน้าตามันสวยเลยเนาะ โอ้
กระทบ
กระทบเนาะ หูกระทบนิดนึงเอาหูกระทบด้วยครับเด้อเอา แข้งขาดีนี่ครับแม่เด้อแม่ลูกแปดหมื่นห้าเนาะ
แปดหมื่น
แปดหมื่นห้าครับเอาเทิงตัวนั้นเจ็ดหมื่นห้าเนาะโคมเนาะ โคมนั้นลูกเคฟเคฟหกแปดนี่เจ็ดหมื่นห้าเด้อ
เขามีลูกมาเท่าไหร่
โอ้อันนี้ลูกมาทะดอบ่
บ่ได้ใบมัน
ลูกมาทะดอเลยพูดครับไปแล้ว
ใบมันก็เจ้าอัน
มาทะดอแปดหมื่นห้าเนาะ
ครับ
เบอร์โทรเลยครับบาท
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดสามสี่
เจ็ดสามสี่
ห้าหนึ่งหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหนึ่งหกเนาะ เอาสองโคมนะครับเด้อนั่นลูกเข้มหกแปด เจ็ดหมื่นห้าครับตัวรองได้อันนี้ ลูกมาทะดอพูนครับเด้อ แปดหมื่นห้าตัวรองได้เนาะ ห้อยหยังเนาะครับนี่
ห้อยจุน
ห้อยจุน
ครับ
ผมก็ลืมจากไซก่อนครับห้อยจุนนี่
จากสีครับ
โอ้เสรภูมิเนาะละเอียดเด้อเอาโทรมาเบอร์อยู่ใต้คลิปนี่แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ ตันๆนี่ ห้อยคม โอ้ขายแล้วบ่ เอาบ่ บัตรสุดท้ายไปอยู่น้ำผู้ใด
โอ้ยกินก็ยังนั่นเนี่ย
เปิดอยู่นั่นบ่ ผู้สุดท้ายนี่เปิดอยู่เนาะ เท่าไรก็ สองหมื่นสอง น่าทึกน้อยตันๆนี่เนาะ เป็นซาโลเล่เนาะครับเนาะ เป็นเล่เนาะ สองหมื่นสองนะครับเด้อประมาณจักร้อยยี่สิบนี่แหละถึงบ่ร้อยยี่สิบ ร้อยสิบห้าเนาะร้อยสิบห้าบวกตันตันสองหมื่นสองครับอ๋อ แข้งขาเดียวสายขุนสายขุน นี่เอาถ่ายเพิ่นมุ่นหนึ่งครึ่งเลยหมกใหญ่เลยนี่ซาโลเล่เด้อครับเด้อ อืมแข้งขาว่าไม่จะมีดอกเอาหนาตันครับพี่น้องไปสายขุนเด้อ สองหมื่นสองครับสองหมื่นสอง ได้ตัวเดียวนี่ป่ะ เบอร์โทรเบอร์ใดครับนี่ ศูนย์หกห้า สองสามเจ็ด ศูนย์เก้าเก้าหก ห้อยหยังเนาะครับ ห้อยนัดจากไสเนาะครับ โอ้ห้อยนัดจากยโสธรเด้อ เอานี่นั่งอยู่กับห้อยโค้มเอาไปแล้วนะ <laughs> เอาขอบคุณอะไรครับเอา อันนี้แม่นบ่ครับนี่ ห้องไม่จะปื้อบ่นี่
นั่นนั่นเจ้าของเพิ่นนั่นน่ะ
ไปแล้ว ผู้สุดท้าย นี่บ่ครับบ่
แม่น
โอ้มาอยู่มามาอยู่น้ำท่านเราบ่สุดท้ายนี่บ่ ห้อยไหนเนาะ อะ แม่นี่มาอยู่น้ำท่านเราบ่นี่ เปิดเท่าไหร่ครับ แม่ลูกบ่ลิงไหน
ตัวเดียว
โอ้ตัวเดียวเปิดเท่าไหร่ไป สองหมื่นสองหมื่นส่วนนี่นะ
สองหมื่นซื่อ
สองหมื่นซื่อๆบ่มีอย่างเลย
ๆเอาเต็มเต็ม
<laughs> เอาเต็มเต็ม
ที่ไหน
เกินนี่บ่เอาแต่ว่าลดลงเอา เกินนี่บ่เอาอืม ร้อยยี่สิบ <laughs> ร้อยยี่สิบขึ้นได้เลย
เจ็ดสาม
ใช้เจ็ดสาม
เพิ่นได้ลูก เพิ่นได้ลูกตัวหนึ่ง
นี่บ่
แยกไปแล้ว ต้องว่าง
เจ้าซื้อบ่เจ็ดสาม
<laughs> เอามีผู้สนใจครับเอาต่อรองได้ นะครับ หูทันสันเด้อ อืม
เอาแล้ว
<laughs> แซ่บบ่ครับ
ใช่อยู่
<laughs>
คืนนี่ก็สาม
เอาว่าสองหมื่นถ่วนได้ครับเด้อเนี่ยเอาได้ลูกเดียวแยกไปเด้อ กำลังสนใจอยู่เอาสีขาวๆเลยล่ะที่แสงแดดเหลื่อมตาเด้อ เพิ่นแดงจนเหลื่อมเพิ่นแดงแสบตาเฮากับขาวเหลื่อมตาคือกันล่ะเนาะ
เอาแสบตายกันเลย
อ่า เบอร์โทรเบอร์ใดพ่อ ว่า เบอร์โทรเบอร์ไหนครับสองหมื่นนี่
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สองสอง
สองสอง
ขนมมันสี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์อีก
สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ หมด หมดแล้ว ห้อยยังพ่อ
ไปเลี้ยง
ฮะ
ไปเลี้ยง
พ่อใหญ่เลี้ยง ยืดใส่พ่อใหญ่เลี้ยงครับ
เลี้ยงอยู่พ้นท้องนี่ล่ะ
โอ้อำเภอโพนทองพ่อใหญ่เลี้ยงเด้ออาจจะได้สองหมื่นถ้วนเนาะ สูงกว่าสองหมื่นบ่เอาแต่ว่าต่ำกว่าสองหมื่นเอาเอาโตมาเด้อพ่อใหญ่เลี้ยงเด้อเบอร์นี่แหละขอบคุณหลายครับ
ที่ห้างเฮ้ยไปถิ่มไว้ลองเบิ่ง
พ่อใหญ่ปื้อไปทางไหนเนาะพ่อใหญ่ปื้อ พ่อใหญ่ปื้อบ่มีงัว อันนี้เป็นงัวผู้ใดครับน้อยๆขอรอแค่แหลมมื้อนี้
โน่นเจ๊ปานโน่น
งานเมื่อไหร่ โอ้พ่อใหญ่ป่าน พ่อใหญ่ปื้อบ่มีบ่ บ่มีเลยมื้อนี้ พ่อใหญ่ป่านไปเรื่อยเริ่มเริ่มทางไหนมื้อนี้
เชื่อตายตายกูซอยร้อยหนึ่ง
อ่ะ ฮะ
หันจ้อยปะนี่
เอาเป็นยังล่ะ อันนี้ของพ่อใหญ่ป่านนี่กันบ่ครับบ่
ของปื้ของปื้ตัวนี้
พ่อใหญ่ปื้อ พ่อใหญ่ปื้อ
สี่เจ็ด
คือว่าบ่มีงัวนี่เด้โอ้ขายแล้ว ไอ้ไล่ๆงัวนมผู้ใดนี่
ของเพิ่นล่ะ
ของพ่อใหญ่ปื้อทั้งหมด
อืมนี่ของผมนี่
โอ้นี่นี่นี่
สูงหัวขาวกันน่ะ
จักบาทครับงัวขาวนี่
สามสี่
ฮะ สามสี่แม่สาวบ่ครับบ่ แม่สาวเด้อโอ้สามสี่ครับเป็นปลามั่นขาวเด้อครับเด้อ
พร้อมทับเร็ว
พร้อมจะผสมเด้อ ร้อยสี่สิบได้เนาะความสูงเพิ่นเนาะ ได้เนาะลำตัวยาวดีเด้อเป็นบามั่นขาวเด้อครับเด้อเอาถือว่าสมบูรณ์แม่สาวเด้อนี่ครับโห อ่าโห อืมเสมอปากนี่แหละเนาะเกือบถึงปากเนาะเป็นบามั่นนะครับเนาะ แข้งขาบ่มีตำหนิเด้อเอาถือว่าโครงสร้างใหญ่อยู่ครับร้อยสี่สิบเด้อ แม่นี่เอา เบิ่งบรรทายเด้อบรรทายแม่สาวครับนี่ครับ เอาเครื่องแดงๆอมดำเด้อเครื่องแดงๆอมดำ นะครับหางยาวครับหางยาว แข้งขาบ่มีตำหนิเนาะ
วันนี้ผมมี
ไม่มีตำหนิเด้อแข้งขาครับถือว่าเอาแม่สาวพร้อมผสมนะครับเด้อเปิดไว้ราคาเบาๆสามหมื่นสี่เนาะพ่อเนาะ
ผมมีตัวนี้ ครับ
เอาสามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่
เบอร์โทรเบอร์ไหนครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
เจ็ดห้าหกสอง
เจ็ดห้าหกสอง เอาพี่น้อยอย่างได้เบอร์อยู่ใต้คลิปครับแม่สาวพร้อมผสมถือว่าสมบูรณ์แม่นี่เด้อราคาเบาๆสามหมื่นสี่ห้อยหยังเนาะพ่อ
ไม่แปร
ห้อยแปร แปร
ครับ
แปรจ้าแปรนี่บ่
ครับครับ
สมัยดาวบันดอนลอง
อืมเมื่อเอาควายมาให้ลงชีพพอดีควายผมสองตัวแม่สาว
เอาบ่ครับ
เอาลงมาเอามานี่มานี่ลงชีพคำพูด
อยู่อยู่อยู่บ้านใดครับนี่ คำพะกูด
โคดิแม่น
อำเภอ
นี่คนท้องนี่ฝาก
โอ้คำพะกูดอำเภอโพนทองเด้อเอาคุณพ่อแปรได้ครับเด้อ
ครับ ครับครับ
เอาโทรมาเลยเบอร์ใต้คลิปเอาที่ว่าแม่นี่
ควายงามก็มีควายงามควายเลี้ยง
อืมควายงากมีเนาะนาเลี้ยงได้แม่นี่เนาะ เอาขอบคุณหลายพ่อเด้อ ครับขอบคุณหลาย พ่อใหญ่เสิร์ช
โอ้หุ่นน้ำวัดหนุนที่หมุน
มาเลาะหนาด่างพี่ซะก่อน ในในเสิร์ชมาเลาะหนาด่างก่อน ห้อยนายไปทางใดเนาะบาดนี่ เจ้าของไปไสเนาะครับนี่ไปไสละ
ไปเฮ็ดใบ
โอ้ไปเฮ็ดใบซื้อเพิ่นแล้วบ่ครับนี่ โอ้ทั้งสองตัวบ่ โอ้ซื้อตัวเดียวตัวใดครับตัวพี่บ่ ตัวตัวนี้นะซื้อเพิ่นหลายกว่าไหนครับนี่
สามหมื่นกว่า
อืมสามหมื่นกว่าเมียนี่เนาะเหลือตัวนี้เนาะเพิ่นไปเฮ็ดใบเนาะ พ่อใหญ่ปอกพ่อใหญ่โอ้เพิ่นเฮ็ดใบ เอา เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเด้อเอาสิได้ดอกสักสองคลิปนะครับก็ขอให้พี่น้อง ติดตามชมคลิปที่สองนำนะครับเด้อสิเป็นงัวนี่แหละครับที่เหลือนี่สิเป็นคลิปที่สองนะครับเป็นงัวแดงทั้งหมด นะครับเอาขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับจังใดก็อย่าลืมนะครับเด้อ กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับกด ไลค์กดแชร์นะครับ นะครับขอกำลังใจจากพี่จากน้องทุกทุกท่านครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับสวัสดีครับ